ปลา นี่ปลาเต็มเลย เดี๋ยวดู ตัว ศาลแม่ตะเคียน ไหนอะท่าไหนอะ เนี่ยท่าเรือแสนแสบ
เราต้องบอกใครอ่ะ อ๋อนี่ไม่มันมันไปที่อื่นแม่ไม่ได้วนมาหาเรา มันอยู่ตรงนี้
ก็ต้องรอ โน่นก็มีมั้ง
แม่แม่
หืม
นี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โตตรงนี้ก็ล่มนี่ศาล เจ้าแม่เนี่ย เจ้าแม่ตะเคียน อะไร โอ้ตัวเบลอเลยเนาะ เอ้ยอะไร
เขาเขียนว่าน่ะ
หืม
เดินทางตลอดสายหกสิบนาที
บางชัน
ผู้โดยสารต้องเปลี่ยนเรือทุก ที่ประตูบางชัน
อ๋อนี่ท่าเรือท่าเรือไปนู่น
อ้าวเราจะไปไหนอ่ะ
ส่วนตัว นี่ส่วนตัว ไหนอะไม่เห็น เขาบอกต้องมีคนเสื้อสีฟ้าไม่เห็นมีเสื้อสีฟ้า
ไหนล่ะ
โอ้ยไปไกลด้วยนะตัวหน้า มันมีเรือนู่นมั้งเรือนู่นนู่นเรือโดยสารนู่นมั้ง เรือรับจ้างนู่นไงอ๋อเรือรับจ้างเรือรับจ้างไปมีนตลาดตลาดล่าง
นี่ที่ ไหนมีที่ไหนอ่ะ เขาขีดทางนั่นนะแม่
อืม ไม่ผิดค่ะก็นั่งริมคลองไม่ร้อนหรอ อุ้ย ตลาดเขาปิด อ๋อเขาเปิดเสาร์อาทิตย์ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อุ้ย น่าสนใจนะเดี๋ยวเรากลับมาดู
แม่จะไปไหนเนี่ยมันไม่มีคน
อืม โอ้ยโตดูปลา เห็นไหม ฮะ เนาะดูดิ ก็จะไปศาลนี่ไง
เออ
แล้วเดี๋ยวกลับมานั่งรอเรือไป ไปตามคลอง เขาเปิดเสาร์อาทิตย์ โอ้ยดูปลาดิ โอ้
อืม
โหปลา
หันหน้า
ปลาเยอะมาก อืม แสดงว่าเขาเปิดแต่เสาร์อาทิตย์แล้ว ไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้ง นี่ไงค่ะนี่น้ำโอ้ยนี่ไงไก่ตีนโตโต นี่ไก่ตีนโต เห็นปะ เห็นปะไก่ตีนโตปะ ดูดิไก่ตีนโต ดูไม่มีอะไรแล้วเขาปิดตลาด
หันหน้ามา
เขาขายเสาร์อาทิตย์ เออไปนั่งไปเดี๋ยว
หันหน้า
นั่งไป
เอานั่งไหนอ่ะ
หาโต๊ะนั่ง ระวังรถ
ระวังทำไม
นี่โตมานี่ก็ได้ร่มๆถึงแล้ว นี่ไหมขวัญเรียม ศาลขวัญเรียม ไก่เรียม โต มานี่ร่มมาเร็วเดินมา โหดูปลาดิดู ปลาเยอะมาก
เอา ขึ้นไหน
นี่ไงเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเลยไงเราก็จะได้ข้ามไป
ขึ้นก่อน
ดูดูดูต้นนี้สวยอะ สวยปะโอ้ดูดิ
เขาไม่ให้เดินตรงนี้เนี่ย
จริงอะ ไม่เดินแบบนี้เหรอ
เดี๋ยว
ดูดิดูดิ ปลาเยอะมากเลย ห้ามทิ้งเศษอาหาร เนี่ยนั่งนี่ก็ได้ นั่งได้ไหม นั่งนี่ก่อน ไปดู เราไปบอกท่าเรือเขา เดี๋ยวนั่งเรือไปเล่น ไม่ร้อนหรอก